ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 24 ฮิไม่ได้ ฉันจะทำให้ท่านพ่อโมโหไปมากกว่านี้ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น จะทำให้ท่านพ่อสงสารยีนี่ไปมากกว่าเดิม ทำไม่ได้เป็นอันขาดหลีกไปซะ คุณคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ฉันไม่รู้ว่าเสียงเสียงเขาจะ หุบปากไปซะ ชิงโจขึ้นรถ ท่านพ่อ กลับบ้านได้เลย ท่านพ่อ ท่านพ่อ เสียงเสียงน่ะ เป็นเด็กที่ฉันรักมาก ที่สุด แต่ดูจากตอนนี้แล้ว อนาคตของเธอคงจะจบเท่านี้แหละ ฉันน่ะผลักดันหล่อนมามากเลย แต่มันกลับเปล่าประโยชน์เสียจริง เออ แล้วงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะคะ วันนี้พวกเราก็นั่งนิ่งๆตลอดนะคะ ไม่รู้จักใครเลย พักหลังท่านภริยาก็เรียกคนเชิญหนูไปเต้นรำนะคะ ท่านจอมพลเขาชอบการเต้นรำของหนูมากเลยนะคะ ยังบอกให้หนูเรียกว่าพ่ออีก ส่วนท่านภริยาบอกว่าคนที่นี่เขาไม่เรียกกันว่าพ่อหรอกค่ะ แต่เขาเรียกกันว่าคุณอา ฮะ อะไรนะ ท่านภริยาเขาบอกว่าคนที่นี่เขาไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่า ท่านจอมพลเขาพูดอะไรกับเธอนะอะท่านจอมพลเขาบอกให้หนูเรียกว่าพ่อนะคะ ทำไมเหรอคะ <laughs> ท่านจอมพลดูเหมือนจะชอบเธอมากเลยนะ น่าแปลกเสียจริง ชิงโจ หลังจากนี้เนี่ย มีอะไรก็พูดกับพ่อนะ อย่าเก็บไว้คนเดียวคฤหาสน์ตระกูลกู้ ซูซูภรรยาคนที่สาม ท่านกลับมาแล้วเหรอคะ หิวไหมคะ เดี๋ยวข้าไปต้มโจ๊กให้ไหม คิดว่าฉันมาที่นี่ เพื่อจะมีกินโจ๊กนั่นเหรอ อุ๊ย บ้าจริง